โทรศัพท์ก็จักแนวบ่ได้ใจ หมุนมั่วไม่เมียโอ้ยหมุนมัดเนี่ยเมื่อยเด้ เมื่อยแต่หมุนเมื่อยแต่ปิ้น ฮักก็ขึ้นแต่ดำนาพี่น้องเมื่อยเมื่อยสบายดีสวัสดีพี่น้อง อันนี้ลาบหมู อันนี้ก็แกงหมูมื้อเช้านี่พี่น้อง ลาบหมู อ่าน้องเพิ่นขึ้นมาเฮ็ดไว้ก่อน เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดไว้ท่า คุณนาตาลีมาแต่ บ้านด่านแล้วเอามากินถ่ายคลิป เพราะเขาบ่ได้คลิปเพื่อกลับมาเขาเจ้าก็กินอิ่มแล้ว อืมเอื้อยข่อยมาเลย หมู่ข่อยมาเลยพี่น้องแมงวันมาแล้ว ลาบหมู อืมนักไทยมักพริกเผ็ดเด้ ทางพริกป่น คุณแม่น่ะปาดเป็นวงกลมเลยกินยาก อืม จางเลยนะอยากกิน เห็นบ่พี่น้อง ได้เอาน้ำปลาใส่ แกงมาแกงตอนกินเมื่อเช้าคือจะบันแค่ พันมากินมันคือว่าเค็มโอ้ยจะว่าโตมแล้วบ่ได้เว้าหน้าเว้าหนังเลย มักมักมักโตมนิ้วตีนแมงวันนะ เจ้ากาวอันมาปิมาปรุงมาได้ตีน ไม่จับ อืม จะเอาน้ำปลามาใส่นี่คือสิแซ่บ ให้นะพอนั่งกินนัวเก มาแกงให้ อืม แข็ง กินข้าวแล้วก็ลงดำนาอันลงลูกก้าโต มื้อนี้นางก็ได้ สามสิบเกือบสี่สิบเก่งเติบ เล่าใส่เล่าใส่พี่น้องซ้ำไพ่เรือช่วงขาลักไส้เหยียบเป็ดเสียจับบ่ทันหมู่ยันบ่ทันหมู่ โอ้ยปัดเย็นแล้วผัดเค็มอันนี้นะ ถ้ากะสิจ้ำตัวนี้มันจังมีเด็ก กินข้าวก็คือบ่แซ่บบ่หยัดไปหยัดไปซื่อๆหยัดให้ซื่อๆพี่น้อง คือจังบ่นัวในปากในบ่นัวในปากในใจ กะหล่ำนี่กินได้กินหลายก็ย้านเขาฉีดยา อืม อันนี้น่ะไคแน่ครับปลูกเอง มื้ออื่นนี่ดำให้บักใหญ่พี่น้อง ทำจึงงวกหน้างวกหลัง ก็ช่างดอก อันเขาก็ยังดำหมู่เขาก็ดำคือกัน ส่วนนาตาลีมาจากบ้านด่านมันเห็นเจ้าดำสามคนก็ให้ใหญ่ทำให้ใหญ่สำคัญ พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่า ดำหน้าให้ใหญ่ถ้าอยากแล้วไว้นะ ดำคนละเจ ผู้ใดก็ดำออกมาผู้นี้ก็ดำออกมามาโผล่กันอยู่กลาง แล้ว ดำออกมาดำออกมาปีนก้นออกมาปีนก้นมามาโผล่กันอยู่กลางเดินอยู่กลางพี่น้องแล้วไว้ไหน อืม น้ำยังบ่ได้อาบ อ่า พัดยังบ่ได้เปงหน้ายังบ่ได้ล้างน้องกินเลยโตเลยลุงกินข้าวแรกก็ลุงอาบลุงอาบน้ำปะลุงลุง <laughs> ลุงช้าปลาก็ <laughs> บ่แม่นช้าปลาลูกกา <laughs> ลุกหน้าลุงหลัง กินข้าวแรกก็ลุงช้าอันลุงอันอัน ดำนาลุงลูกค้า มันใหญ่โพดนะ ผานใหญ่โพด บ่จักแซ่บพังหยัดใส่หยัดใส่พี่น้อง อืมมะขามเทศหมักลืมเอาปรุง บึกกับกระถินครับพี่น้อง ลูกคือพนังครับ ลูกบ่เข้าที่ลูกขลูกขึ้นเนาะ เอามาแต่ไหนา ยังบ่ได้ล้างเลย ครับบ่เป็นหยังมันนั่นคุณแม่เก็บเอาแน่น อยู่ในกลางคันเทนาแหละ ทางหัว ท่อ ทำคลิปนะท่อ ท่อดำหน้าเมื่อยก็บ่แห้ง ท่อพอได้เงินพี่น้องก็อดเอาท่อแล้วได้เงิน อดเอา แซ่บ ของเงินนะเงินนางก็ฮอดร้อยอยู่เด้ ฮอดร้อยบาทแล้วบ่แม่นร้อยบาท ร้อยเหรียญ อยากนอนเลยพี่น้อง ตื่นตีสี่ สิมากวาดบ้านกวาดเฮือนนึ่งข้าวนึ่งน้ำ แล้วก็มาตอบคอมเมนต์สองสอง สองสามสองสองสามคนแล้วก็ กวาดเฮือน ยังอยู่ในลาบนี่พี่น้องเอาอีกบ่ นับไปจากอิ่มแล้ว อุ้ยทั้งหลายอยู่ไอ้อัน แต่พวกนั้นเขายังบ่ได้กินอยู่ อืม คุณแม่น่ะปาดวงกบมันก็ได้จะกัดได้น้อง ห้องบ่เลาะ อืม อืม พวกนั้นแต่งตัวที่ลงโลกานะ แต่บาลุงไว้แท้ นางลงบ้านนั้น ต้องเหยียดเอ็นจังหน่อยเด้อ กินข้าวใหญ่กินข้าวแล้วก็แค้น ยามกลางคืนไปไปนอนพี่น้อง หูเมื่อบาดเดียวหูเมื่อบาดเดียวชอดแจ้งกลางปาง อืม พวกนาทีโลกนะนุ่งเสื้อนุ่งเพแล้ว กินไว้แล้วก็เมื่อยเด้อื้อ นาตาลีบอกกินแบบธรรมดาธรรมดาน่ะแซ่บกว่ากินนั่นกินคำใหญ่ๆกินอ้างกินโชว์นั่นมันบ่แซ่บ อ้าววันน่ะ เมื่อคืนก็ซักผ้าจนเมื่อแรกก็จดตด ยังในลาบหมูนะเจ๊ก เจ๊ก ลาบหมูนะยังอยู่ได้ เพิ่นได้ใช้ผัวเพิ่น เนี่ยยังอยู่นางกินบ่เบิดดอก อืม เวลาพี่น้องกินหน้าปอกันใหม่สบายดีสวัสดีค่ะ ขอบคุณคนหลายเด้อที่มาเบิ่งนั่งกินข้าว นี่ก็ว่าปลูกๆในเขาอยากมาค่ำพี่น้อง